สวัสดีค่ะแม่แม
สวัสดีค่ะแม่ๆสวัสดีค่ะครูก้อย
่ สวัสดีค่ะครูเกตพบกับรายการ Research Talk รายการที่ครูก้อยและครูเกตนะคะทำหน้าที่ในการสืบค้นข้อมูลงานวิจัยค่ะทั้งในและต่างประเทศนะคะนำ
Research
paper เนี่ยนะคะมาแปลให้กับแม่ๆสดๆเลยค่ะแล้วสรุปเป็น step concept สั้นๆนะคะเกี่ยวข้องกับภาวะเจริญพันธุ์สรุปย่อยให้ฟังถึงบ้านเลยจ้ะ
ครูก้อยวันนี้ครูเกดมีเจ้าเครื่องดื่มยอดฮิตสีเขียวตัวหนึ่งมานำเสนอ
ค่ะ ที่เขาบอกว่าโด่งดังมากเลยในสายคนที่แบบ healthy
Healthy รักสุขภาพเขาเรียกได้ว่าเป็น superfood เลยค่ะครูก้อย
ค่ะมันก็คือ wheatgrass นั่นเองนะคะแน่นอนว่าเราพูดในแง่ของคนท้องยากเราก็จะหยิบยกคุณสมบัติสรรพคุณของเจ้า
ค่ะ
wheatgrass เนี่ยแหละค่ะในแง่ของ fertility ค่ะ
ใช่ค่ะในแง่ของการส่งเสริมภาวะเจริญพันธุ์ค่ะครูก้อย
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นหัวข้อในวันนี้นะคะเป็น wheatgrass สุดยอดอาหารสำหรับการเจริญพันธุ์ The Fertility Superfood
ค่ะใช่เลย
โอเคคราวนี้เราก็ไปสืบค้นงานวิจัยมาขอสรุปก่อนละกันแม่ๆที่ครูก้อยสืบค้นงานวิจัยมานะคะทั้งในและต่างประเทศรวมถึงบทความต่างๆเดี๋ยวเราจะพูดเป็นประเด็นประมาณ7ประเด็น
ใช่ค่ะ 7ประเด็นนะคะ
โอเคค่ะใน wheatgrass นะคะจะมีสาร super antioxidant สูงนะคะได้แก่วิตามินซีและก็ตัวที่ชื่อว่ากรดฟีนอลิก
อืม
2เนี่ยนะคะใน wheatgrass นอกจากจะมีกรดโฟลิก
ค่ะ
ที่คนวางแผนท้องต้องกินนี่แหละค่ะแล้วก็ยังมีกรดอะมิโน17ชนิดค่ะครูเกต
ใช่ค่ะ ที่จำเป็น
ที่จำเป็นและที่ร่างกายไม่สามารถที่จะสร้างเองได้ต้องกินจากอาหารใน wheatgrass ปาไปแล้ว17ตัว
อ๋อ 17ชนิดเลยนะคะ
จากทั้งหมด 20ตัว
โอ้
ส่วนในข้อที่3นะคะคือพูดง่ายๆเลยว่ามันเป็น green blood
เลือดสีเขียวครูก้อย
ถูกค่ะช่วยในเรื่องของการสร้างฮีโมโกลบินคือมีคลอโรฟิลสูงมากๆช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแก้ปัญหาภาวะโลหิตจางนะคะ
อืม อืม โอ้โห ค่ะ
ส่วนข้อที่4จะพูดในแง่ของการดีท็อกซ์
ในเรื่องของการบำบัดการล้างสารพิษนะคะ
บำบัด แต่ว่าเน้นไปในแง่ของระบบเลือดระบบโลหิตนะคะต่อไปข้อที่5ค่ะเขาบอกว่ามันมีความเป็นด่าง
ค่ะ
จนจัดว่ามันเป็นราชาอาหารแห่งความเป็นด่างมีฤทธิ์
อืม
alkaline นะเดี๋ยวมาคุยกันแล้วมันเป็นด่างมันดียังไง
ค่ะ ใช่ดีด่างมันดียังไงต่อ fertility นะคะ
ด่างยังไงถูกต้องค่ะต่อไปข้อที่6ค่ะมันมีวิตามินต่างๆเยอะมากโดยเฉพาะ
อืม
B complex
ว้าวเป็นวิตามิน B รวม
B รวมสูงมากๆนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิตามิน B เนี่ยมันส่งเสริม
อย่างไรเกี่ยวกับ
อ่า
fertility นะคะแล้วก็ข้อ7ค่ะมันเกี่ยวกับผู้ชายด้วย
โอเค เกี่ยวกับผู้ชายด้วยไม่ใช่เฉพาะฝ่ายหญิงอย่างเดียวนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเอาเป็นว่ารวมให้หมดเลยค่ะวันนี้7ข้อเกี่ยวกับ fertility ทั้งหญิงและชายข้อที่1 wheatgrass เป็น super
Antioxidant โอเค
antioxidant
มาเริ่มกันนะคะ ครูเกตได้ไปสืบค้นงานวิจัยนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Nutritional Value and Impact of Wheatgrass Juice หรือว่า Green Blood Therapy on Increasing Fertility in Male Albino Rats นะคะ เป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Bulletin of the National Research Center ของประเทศอียิปต์เมื่อปีนี้เลยนะคะครูก้อยปี
ค่ะ
2020 นะคะใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ
2020 ค่ะ
งานวิจัยตัวนี้นะคะ เขาศึกษา เกี่ยวกับคุณค่าทางสารอาหารนะคะของ wheatgrass juice ก็คือน้ำ
ค่ะ
wheatgrass
Wheatgrass มันคือน้ำต้นอ่อนข้าวสาลีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยประวัติของมันเนี่ยเขาใช้ในการดื่มเพื่อเป็นอาหารที่มันให้มันเป็นทางยาเชิงทางยาเชิงการบำบัดรักษาแล้วก็เสริมสุขภาพเนี่ยมากว่า
โอเค เป็นทางยา ใช่ค่ะ
3,000 ปีแล้ว
ใช่ แล้วก็มีอยู่ทั่วโลกเลยนะครูก้อยเรามาดู
ทั่วโลก
background and objective ของงานวิจัยตัวนี้นะคะ The wheatgrass juice contains a high concentration of vitamin C. Wheatgrass juice contains a lot of highly functional nutritive ingredients potent to unify the liver with the kidneys for detoxification of the organs and filtration of the blood to build a strong immune system นะคะ Background of study เขาบอกว่า wheatgrass เนี่ยนะคะมัน
ค่ะ
contains high vitamin C ครูก้อย
อืม ค่ะ
ซึ่งวิตามินซีเนี่ยถือเป็นสาร antioxidant ตัวหนึ่งนะคะ
Antioxidant ค่ะ
ที่จะช่วยป้องกันเซลล์เรา
เซลล์เสื่อมเสียหายโดยเฉพาะเซลล์ไข่นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ wheatgrass juice เนี่ยมันยังมีสารที่ทำหน้าที่เหมือนกับเป็น detoxification ก็คือการ
อืม
detox
บำบัด
บำบัด
ทำให้เคลียร์ทำให้สะอาดทำให้ฟื้นฟูให้กลับมาใช้งานได้อะพูดง่ายๆนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะเหมือนกับเป็น filtration เป็นฟิลเตอร์
อืม
เป็นตัวกรอง
ตัวกรองค่ะ
ตัวกรองสารพิษออกจากเลือดนะคะทำให้
ค่ะ
build a strong immune system นะคะก็ช่วยสร้าง
เป็นตัวสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กลับมาแข็งแรงค่ะ
ให้กลับมาแข็งแรงขึ้น อันนี้ใครๆก็รู้
ค่ะ
นะคะ คนดื่ม wheatgrass รู้นะคะว่ามันดีต่อสุขภาพร่างกาย
ทั่วไป อืมค่ะ
แต่ในงานวิจัยฉบับนี้นะคะ จะศึกษาเกี่ยวกับคุณสมบัติที่มันจะไป boost fertility ครูก้อยอ่ะ
โอเคค่ะ
Also, it boosts fertility and increase sexual desire because of the high magnesium content in phytochemical pigment chlorophyll เขาบอกว่านอกจากนี้นะ
อืม
wheatgrass เนี่ยมันยังช่วย boost fertility
อืม บูสต์ก็คือ
เสริมเพิ่ม
กระตุ้นเสริมเพิ่มให้มันมีคุณสมบัติเด่นขึ้นมานะคะ
ใช่ แล้วเรื่องที่มันเด่นมากก็คือว่า increase sexual desire
โอเคมันเป็นตัวเพิ่ม
เพิ่ม
ความต้องการทางเพศ
ทางเพศถูกต้องค่ะเพิ่มความต้องการทางเพศนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีสารแมกนีเซียม
ถูกค่ะ
แมกนีเซียมตัวนี้นะคะ มันมีอยู่ใน pigment ที่อยู่ใน wheatgrass
Pigment ก็คือเป็นรงควัตถุที่อยู่ใน wheatgrass ก็คือที่เขียวๆว่าแหละนั่นก็คือคลอโรฟิล
ก็คือ คลอโรฟิลนะคะ ซึ่งจากงานวิจัยอันนี้นะคะ ศึกษามาแล้วว่า wheatgrass มีคลอโรฟิลสูงถึง
คลอโรฟิลสูงถึง 70% ค่ะ
70% สูงมาก
สูงมากๆนะคะ
นะคะใช่ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ which boosts the production of the enzyme that restore sex steroids นะคะซึ่งตัวนี้แหละที่มันจะช่วยนะคะในการเสริมสร้างการสร้าง
อืม ฮอร์โมนเพศ
ฮอร์โมนเพศ
โอเคสรุปก็คือถ้าในแง่ของ fertility ที่มันชัดๆก็หมายความว่า
ค่ะ
ในเจ้าตัว wheatgrass เนี่ยนะมันมี pigment หรือลงวัตถุสีเขียวที่ชื่อว่าคลอโรฟิลซึ่งตัวนี้มันให้สารที่ชื่อว่าแมกนีเซียมสูงและเป็นแมกนีเซียมที่ค่อนข้างบริสุทธิ์นะคะแล้วก็ตัวแมกนีเซียมเนี่ยส่งผลทำให้กระตุ้นอารมณ์ทางเพศแล้วก็กระตุ้นการสร้างระดับฮอร์โมนเพศเนี่ยให้เป็นปกติ
คลอโรฟิล ใช่ ค่ะ ถูกต้อง อืม ถูกต้องค่ะซึ่งระดับฮอร์โมนเพศชายที่เป็นปกติก็จะส่งผลต่อการสร้างสเปิร์มที่มี
โอเคค่ะ อืม ที่มีคุณภาพค่ะ
คุณภาพโอเคเรามาดูว่าเขาทดลองยังไงนะคะครูก้อยครูเกศสรุปให้ฟังเลย
ได้เลยค่ะ
The experimental animals were divided in three groups of eight rats นะคะ เขาก็เอาหนูทดลองมา 3 กลุ่มนะคะ
3 กลุ่ม
มา 3 กลุ่มนะคะ
ค่ะ
The first group was fed on the standard normal diet.
โอ เค
The same feeding was used also in the second group and third group, but in the second group A pharmaceutical formula contains zinc and vitamin A was used as a food supplement to increase fertility, and in the group 3, wheatgrass juice of 11 milligram per day was applied.
ค่ะ โอเค
อ่ะสามกลุ่ม
3 กลุ่ม
อ่ะกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มละกินปกติ
กินปกติทุกอย่าง
กลุ่มที่2ก็กินอาหารด้วยแต่ก็เสริมซิงค์กับวิตามิน
แต่
A
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็เป็นวิตามินที่มันเกี่ยวข้องกับภาวะเจริญพันธุ์
ใช่เสริม fertility อยู่แล้ว
3 ก็กินอาหารด้วยแต่ให้กิน
และก็กิน
wheatgrass เพิ่มไปวันละเท่าไหร่นะ
ถูกค่ะ 11 มิลลิกรัม per day ใช่ค่ะ
11 มิลลิกรัมกินไปปรากฏว่าผลการทดลองสรุปมาเลย
ผลการทดลองสรุปสั้นๆให้เลยนะคะ
ค่ะ
บอกว่า the result of sexual hormones indicated an elevation in testosterone hormone in group 3
โอเค กลุ่มที่3เนี่ยที่ได้รับ
ใช่ค่ะ
wheatgrass มาด้วยเนี่ยปรากฏว่ามีการเพิ่มขึ้นของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนอย่างมีนัยสำคัญ
wheatgrass testosterone
ซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายที่จะไปกระตุ้นการสร้างเจ้าตัวอสุจิ
ใช่ค่ะ
หรือว่าเจ้าตัวสเปิร์มแล้วก็ทำให้มีความแข็งแรงนั่นเองอย่างมีนัยสำคัญนะคะกลุ่มที่ 3
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็โดยรวมตัวนี้น่าสนใจมากเลยค่ะครูก้อย มันไป decrease นะคะ follicle stimulating hormone
โอเค แต่สำหรับในหนูที่เป็นตัวเมียเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะไปลด
อืม
ปริมาณฮอร์โมน FSH
ตัวนี้เป็นฮอร์โมนอะไรคะครูก้อย
ใช่ค่ะซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้จักฮอร์โมนตัวนี้ถ้ายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้ว
ใช่ค่ะ
คนที่ทำเด็กหลอดแก้วคุณหมอจะเจาะฮอร์โมนตัวนี้ค่ะ มันเป็นฮอร์โมนที่จะบอกว่าคุณแม่รังไข่เสื่อมหรือเปล่า
อืม อ๋อ
ถ้าเจาะออกมาแล้วค่า FSH ของมนุษย์นะคะเกิน
ค่ะ
10
อืม
อาจจะเข้าข่ายวัยทองก่อนกำหนด
10นี่คือสูงใช่ไหมคะครูก้อย
สูงค่ะ ถ้าเกิน 10 สูงหมายความว่าถ้ารังไข่มันเสื่อมความหมายคืออะไร
โอ้
มันผลิตไข่ไม่ได้
เพราะว่ารังไข่มันทำหน้าที่ผลิตไข่นะคะ
ผลิตไข่ไข่ไม่ได้หรือว่าไข่กระตุ้นก็ไม่ขึ้นไข่ไปกิ่งไปก้านไข่ของคนวัยทองพูดง่ายๆแต่บางคนอายุแค่
ไม่ขึ้นแล้วอ่ะอืม
30 กว่านะ
โอ้โห
ยังไม่ใช่ 45 นะ
ดังนั้นภาวะรังไข่เสื่อมก่อนวัยเกิดได้
ก่อนวัยเกิดได้เนี่ยค่ะ ก็คือมีฮอร์โมน FSH สูง แต่งานวิจัยบอกว่า
ใช่ มันไป decrease ก็คือลดนะคะ
decrease คือลด FSH ก็หมายความว่ามันทำให้รังไข่กลับมาทำงาน
อืม
ปกติขึ้นเด็ดที่ครูก้อยบอกเลยว่า
เออ ใช
กิน wheatgrass ป้องกันภาวะรังไข่เสื่อม
่ นั่นไง
มาตรงนี้เองจ้ะ
อ่ะโอเคมาสรุปค่ะ conclusion นะคะ
ค่ะ
the finding proved that wheatgrass juice increased fertility and promoted youthfulness อ่ะ มันช่วย boost fertility แล้วยังช่วย
ชอบคำนี้ค่ะ ค่ะ
promote youthfulness คืออะไรครูก้อย youth อะเราต้องการคำนี้
นำกลับมาสู่ความสาวอะ
ความหนุ่มสาว
ความหนุ่มสาวนะคะ ความหนุ่มสาวในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ากลับมาหน้าเด็กหรืออะไรประมาณนี้
เออหน้าเด็กอาจจะโบท็อกได้
แต่โบท็อกได้ แต่ความหนุ่มสาวในที่นี้คือพูดในแง่ของเซลล์
อ๋อ
หมายถึงว่าเซลล์คุณก็จะสวยสดใสขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนแก่เซลล์คุณก็จะเสื่อมจะฝ่อ
ใช่ก้อยแชร์นิดนึงเซลล์50
บางคนอายุ 35 เซลล์ 50 มันมีเครื่องวัดนะ
ใช่ อันนี้สามารถเครื่องวัดไอ้เครื่องชั่งน้ำหนักอะค่ะเออ
เครื่องชั่งน้ำหนักอะที่วัดดัชนีมวลกาย
ครูก้อยเคยชั่งแบบเก้าแล้วเท่าไหร่ครูก้อยอะ
เคยชั่ง เฮ้ยตอนแรกเกิด
อายุเท่าไหร่
อายุต้องบอกใช่ไหม
อายุ
37 แต่เชื่อไหม
นี่คืออายุจริง
อายุจริง
อายุเซลล์เท่าไหร่
เซลล์40
นี่คือเมื่อไหร่
เมื่อ3ปีที่แล้ว
โอเคตอนนี้ล่ะยังไม่น่าชั่ง
ตอนนี้คือ 37 เป็น
อ๋อแชร์ของครูเกตบ้างได้ปะครูเกต 35อายุเซลล์30
ได้ ว้าว
นี่ค่ะยัง30อยู่ต้อง
สรุป wheatgrass มันช่วยนอกจากที่จะ boost fertility
ใช่ก็ทำให้เซลล์ของเราใช่ค่ะ
แล้ว กลับมาเป็นเซลล์ที่เต่งตึงหนุ่มสาว
เต่งตึงหนุ่มสาวมีคุณภาพนะคะ
พูดง่ายๆ คราวนี้ครูก็อยากจะดูในแง่ของ super antioxidant ค่ะครูเกตว่ามันนอกจากมีวิตามินซีเยอะแล้วเนี่ย
อืม
มันมีกรดที่ชื่อว่าฟีนอลิกค่ะ
ฟีโนลิกค่ะตรงนี้เดี๋ยวครูเกตจะให้ดูตรงนี้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะว่าไอ้ตัว
ค่ะ
wheatgrass ที่ให้หนูเนี่ยกินตอนทดลองอะค่ะเขาเอามาวัดปริมาณของสารดังต่อไปนี้
ค่ะ ใช่ อ๋อ 3 ชนิด
3ชนิดนะคะได้แก่วิตามินซี
ค่ะ
วิตามิน B complex นะคะแล้วก็ฟีโนลิกครูก้อย
โอเคแสดงว่าไอ้หนูกลุ่มที่3 ที่ได้รับการกิน
ถูกต้อง
wheatgrass เนี่ยปริมาณวันละ11มิลลิกรัมทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเขาเอา
มิลลิกรัม ค่ะ
wheatgrass อันนั้นมาวิเคราะห์ข้อมูลโภชนาการว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่
ซึ่งอี3ตัวที่เขาบอกว่ามันจะส่งผลต่อภาวะเจริญพันธุ์คือ3ตัวก็คือวิตามินซีแล้วก็ B complex แล้วก็กรดฟีนอลิกปรากฏว่าเนี่ยใน
ค่ะ ถูกต้อง
wheatgrass มีครบทั้ง3ตัวเลยคราวนี้เขาก็มาวิเคราะห์หาค่ะว่าแต่ละตัวมันมีค่าเท่าไหร่
ใช่ค่ะ ใช่
ขอดูตารางนิดนึง
เดี๋ยวครูเกตจะให้ขึ้นตารางตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่ามีฟีโนลิกแล้วฟีโนลิกเนี่ยมันมีหลายประเภทครูก้อยซึ่ง
โอเค หลายประเภทค่ะ
wheatgrass ก็มีเยอะแยะมากมายมากมายเลยนะคะเดี๋ยวดูตามตารางแล้วก็มีในปริมาณที่สูงมากครูก้อยค่ะ
เยอะมาก ตามตาราง ที่สูงด้วยค่ะโอเค
แล้วก็มีการศึกษาเรื่องวิตามินซีนะคะเดี๋ยวจะขึ้นตารางให้ดูวันนี้ก็คือเป็นปริมาณของวิตามินซีนะคะที่
อยู่ใน wheatgrass
wheatgrass นะคะก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ
นะคะ อิสระนะคะแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะในเรื่องของวิตามินซีครูก็เคยไปสืบค้นข้อมูลมาครูเกตวิตามินซีเนี่ยนะคะเมื่อได้รับเสริมกับไบโอฟลาโวนอยด์มันจะมีฤทธิ์ยืดระยะ
อืม
luteal phase
โอ้โห
เดี๋ยวเราค่อยมาทำข้อมูลเรื่อง luteal phase กันอีกรอบระยะ
ลูเทลเฟสกันนะ
luteal phase คือระยะหลังไข่ตกอะค่ะคุณแม่เวลาไข่ตกไปแล้ว14วันนั่นน่ะถ้าปฏิสนธิได้ตัวอ่อนจะไปฝังแต่ถ้าผู้หญิงที่มี
ค่ะ อืม อืม
luteal phase สั้นหรือมีระยะการฝังตัวสั้นความหมายคืออะไรครูเกต
สั้นความหมายก็คือว่าตัวอ่อนไม่ทันได้ฝังตัวเลยอ่ะหมดแล้ว
ยังไม่ทัน หมดแล้วเมนมาซะแล้วระยะ luteal phase สั้นก็คืออาจจะแท้งง่ายหรือว่าอาจจะฝังตัวได้ยากก็ท้องยากนั่นเองเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ได้รับวิตามินซีร่วมกับไบโอฟลาโวนอยด์มันมีงานวิจัยเลยค่ะว่าจะช่วยยืดระยะ
เออ อืม ค่ะ ค่ะ
luteal phase เพิ่มโอกาสในการฝังตัว
อ่า พูดง่ายๆว่าช่วงเวลาทองนั้นอ่ะเออนะคะ
ช่วงเวลาท้องก็ต้องกินวิตามินซีเยอะๆซึ่งวิตามินซีสดๆก็อาจจะมีมากในผลไม้รสเปรี้ยวรวมถึง
ค่ะ
wheatgrass ด้วยโอเคค่ะ
wheatgrass ด้วยโอเค
โอเคข้อที่2ที่ครูก้อยจะพูดถึงในเรื่องของกรดโฟลิกแล้วก็กรดอะมิโน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะกรดโฟลิกครูเกตรู้จักอยู่แล้วแหละ
ใช่
ถ้าผู้หญิงวางแผนท้องทุกคนต้องกินโฟลิกอย่างน้อย3เดือนเพราะว่าเจ้าตัวโฟลิกเนี่ยจะไปช่วยป้องกันภาวะเด็กพิการแต่กำเนิดในแง่ของระบบหลอดประสาทระบบไขสันหลังป้องกันภาวะเด็กปากแหว่งเพดานโหว่
ต้อง โฟลิกค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วใน wheatgrass เนี่ยมีโฟลิกสูงมากนะ
มีโฟลิกสูงนะคะซึ่งจริงๆแล้วตัวโฟลิกก็คือวิตามิน B9
วิตามิน B9 ค่ะ
ใช่ซึ่งเราก็พูดเกริ่นกันตอนแรกแล้วว่าโฟลิกมีวิตามิน B รวมสูงใช่เดี๋ยวมาดูว่ามีวิตามิน
B รวมสูง
B อะไรบ้าง
ซึ่งจริงๆแล้วโฟลิกมันมักจะพบในพืชผักสีเขียวไข่แดงอะไรพวกนี้นะคะแต่เฉพาะในเขียวมันเขียวมากเพราะว่ามันคลอโรฟิลสูงถึง
อืม ค่ะใช่ค่ะ ใช่
70% มันจึงส่งผลให้มีโฟลิกสูงด้วย
อืม สูงเข้มข้นเลย
สูงถึงเท่าไหร่ครูเกศรู้ไหมคะสูงถึง 1,130 ไมโครกรัมต่อ wheatgrass 100 กรัมนะคะ
โอ้โห เยอะมาก
เยอะมากเลยจริงๆค่ะ นอกจากผู้หญิงวางแผนท้องต้องทานโฟลิกแล้วเนี่ยนะคะจริงๆคุณสามีอ่ะ
ค่ะ คุณสามีต้องทานด้วยเหรอโฟลิกอ๋อ
ผู้ชาย ต้องทาน บางคนไม่เข้าใจนึกว่าโฟลิกแล้วซื้อให้ภรรยากินอย่างเดียว
ใช่ใช่ใช่
และพอสามีไปหยิบกินภรรยาตี
อยากกิน <laughs> อยากกินเอออยากแย่งกินใช่ใช่
อย่ากินโฟลิกผู้หญิงโฟลิกผู้หญิงเดี๋ยวเธอไข่ตกนะจ๊ะ
ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่รู้คุณผู้ชายไปอ่านงานวิจัยมาแล้ว
จริง จริงๆโฟลิกมันช่วยในเรื่องของระบบเลือดด้วยนะคะ
เออ อืม
ของผู้ชายครูก็จะบอกเลยค่ะโฟลิกมีงานวิจัยพบว่านะคะมันช่วยเพิ่มจำนวนคุณภาพและ
โอ้
DNA stability ความเสถียรของ
อืม
DNA ในสเปิร์ม
ว้าว
กินจาก wheatgrass ทั้งหญิงทั้งชายจบนะ
Wheatgrass ใช่อ๋อ
โอเคในแง่ของกรดโฟลิกแล้วในแง่ของกรดอะมิโน
ค่ะ
กรดอะมิโนมันเป็นโมเลกุลย่อยๆของโปรตีนซึ่งจริงๆแล้วกรดอะมิโนเนี่ยมันมีทั้งหมด20ชนิด
ของโปรตีน ค่ะ
แต่ wheatgrass มี17ชนิด
ก็คือจะรวมหมดอยู่แล้วเออ
ปาไปเกือบครบแล้วค่ะอยู่ใน wheatgrass และใน17ชนิดนี้เนี่ยนะคะบรรจุไปด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็น
ค่ะ ค่ะ
ต่อร่างกายที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้อะ
เออ ต้องรับประทานจากอาหารอื
จากอาหารเท่านั้นซึ่งกรดอะมิโนมีส่วนช่วยในการสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์โดยเฉพาะเซลล์ไข่
ม แน่นอน ค่ะเออโอเค
ค่ะ
นี่คือสรรพคุณตัวที่สองโอเคค่ะ
ข้อที่ 2 ต่อไปข้อที่3ที่เราจะคุยกันเราจะคุยในเรื่องของอันนี้ค่ะ Green Blood ครู เกตโอเคมาเลยค่ะ
Green Blood โอเค อ่ะ Green Blood นะคะในงานวิจัยฉบับนี้เขาก็ได้สรุปว่า
ค่ะ
Wheatgrass นะคะมันเรียกได้ว่าเป็น Green Blood เพราะมันเลือดสีเขียวเลือดสีเขียวนะคะปกติเลือดเราสีอะไรเนี่ย
Green Blood เลือดสีเขียว ค่ะ สีแดงใช่ค่ะ
สีแดงแต่ว่า Wheatgrass เนี่ยมันทำไมมันถึงเป็นเลือดสีเขียวนะคะหนึ่งเนื่องจากว่ามันมีคลอโรฟิลล์สูงถึง 70%
70% ค่ะ
และมันมีคุณสมบัติอะไรคะครูก้อยทำไมถึงมันเหมือนกับเลือดเราล่ะ
ซึ่งมันมีสูตรโครงสร้างคล้ายกับฮีมสารที่ร่างกายนำไปใช้ในการสร้างฮีโมโกลบินในเม็ดเลือด
อืม โอเค เคยได้ยินนะ
ซึ่งฮีโมโกลบินอ่ะเป็นตัวจับออกซิเจนให้เลือด
อ๋อ
มันก็เลยบอกว่าเป็นการดีท็อกซ์ระบบเลือดไง
ด้วยไงคะถ้าเราดื่ม wheatgrass เข้าไปเนี่ยนะคะมันมีคลอโรฟิลล์ถึง70%
แล้วก็มันมีคุณลักษณะคล้ายกับฮีม
จับออกซิเจน ใช่
ที่ไปสร้างฮีโมโกลบิน
อ่า
ที่จะมีหน้าที่ไปจับออกซิเจนให้เลือด
ออกซิเจนทำให้เลือดไหลเวียนดีนั่นเองนะคะ
ไหลเวียนดี เลือดสะอาดค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันมีโครงสร้างเหมือนกับฮีมใช่ไหมคะมันก็จะช่วยเรื่องการสร้างเลือดบำรุงเลือดใช่ไหมครูก้อยมัน
ค่ะ ฮีมใช่ค่ะ ถูกค่ะบำรุงเม็ดเลือดสร้างเม็ดเลือดเพราะฉะนั้นในงานวิจัยมันมีของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะสำนักงานข้อมูลสมุนไพรและคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเดี๋ยวครูก้อยขอสรุปอ่านให้ฟังเขาบอกว่าในน้ำต้นอ่อนข้าวสาลีหรือ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
wheatgrass เนี่ยนะคะอุดมไปด้วยคลอโรฟิลล์ที่มีสูตรโครงสร้างใกล้เคียงกับฮีมสารที่ร่างกายนำไปใช้ในการสร้างฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดจนได้ชื่อว่าเป็นเลือดสีเขียวจากการวิจัยเนี่ยนะคะพบว่าการเพิ่มจำนวนเม็ดเลือดแดงของผู้ที่ได้รับเจ้าตัว
อืม อืม ค่ะ เลือดสี
wheatgrass นี้นะคะในภาวะที่ผู้ป่วยที่มีภาวะโลหิตจาง
อืม อ๋อโลหิตจาง
พบว่าเมื่อรับประทานน้ำคั้นต้นอ่อนข้าวสาลีหรือ wheatgrass เนี่ยปริมาณ
ค่ะ
30-100 มิลลิลิตรเนี่ยนะคะ
อืม
อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะอย่างน้อย 6 เดือนถึง 1 ปีปรากฏว่าช่วยเพิ่มปริมาณฮีโมโกลบินในเลือดค่ะ
ค่ะ อ๋อช่วยลดภาวะโลหิตจางใช่ไหมคะ
เนี่ยโลหิตจางคนโลหิตจางก็คือคนที่เม็ดเลือดค่อนข้างน้อยนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของเด็กที่มีภาวะโลหิตจางอันเนื่องมาจากเป็นทาลัสซีเมีย
อืม โอ้โฮ
ด้วยนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของผู้ที่มีความผิดปกติของไขกระดูกช่วยป้องกันภาวะโลหิตจาง
โอ้โฮสุดยอดมากเลย
เยี่ยมมากแต่ถ้าในแง่ของผู้หญิงที่ วางแผนจะตั้งครรภ์ก็ต้องบอกเลยว่าเวลาคุณหมอตรวจเลือดอะครูเกตเขาจะตรวจว่าเป็นโลหิตจางไหม
ค่ะ อืม อืมเพราะว่าอะไรครูก้อยทำไมมันมีความสำคัญ
ถ้าโลหิตจางคุณจะท้องยาก เพราะว่าเม็ดเลือดมันส่งผลทุกอย่างเลยค่ะในการนำสารอาหารต่างๆไปเลี้ยงรวมกระทั่งเมื่อคุณตั้งครรภ์
อืม ค่ะ อืม
มันจะส่งผลทำให้ทารกอะตัวเล็ก หรือบางทีก็เกิดการแท้งได้ง่าย
อืม
หรือบางทีคลอดก่อนกำหนดเพราะว่าการที่คุณแม่นั้นมีภาวะโลหิตจางแสดงว่าเราก็คืวรบำรุงร่างกายตัวเองทำเลือดตัวเองให้มันไม่จางก่อนที่จะท้อง
ค่ะ ค่ะ อ ม ถูกต้องถูกต้องคือคนจะวางแผนท้องเนี่ยต้องบำรุงเลือดใช่ไหมคะใช่ใช่
ถูกค่ะ ซึ่งถ้าเป็นโดยปกติคุณหมอก็มักจะให้เป็นพวกธาตุเหล็กที่เป็นเม็ดๆแต่ถ้าในแง่ของพวก
ธาตุเหล็กอา ใช่ค่ะใช่ค่ะอืม
อาหารที่เป็น superfood แบบนี้ wheatgrass ก็เป็นตัวที่ช่วยได้
ค่ะ ใช่ค่ะดีมากเลย
ขอให้ข้อมูลนิดนึงค่ะนะคะ มีงานศึกษาฤทธิ์อย่างอื่นที่น่าสนใจของ wheatgrass อันนี้ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ
อือฮึ
เขาพบสารต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ อา
ครูเกศเหมือนที่เราคุยกันว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงเขาทำการทดลองอย่างนี้ค่ะ
อนุมูลอิสระสูงใช่ค่ะ
ให้อาสาสมัครเป็นมนุษย์นะคะ ได้รับสารก่ออนุมูลอิสระ BPA
อืมใครไปทดลองเนี่ยโดยวิธีการไหนให้ยังไงคะเนี่ย
ใคร อยากรู้หน้าตา เขาบอกว่าผ่านทางสิ่งแวดล้อม อันนี้เขาก็ไม่ได้ระบุมาให้ชัดนะคะว่าผ่านยังไงอาจจะได้เป็นดูดควันพิษหรือว่าอะไรยังไง
อืม อืม มันอาจจะแบบข้างนอกก็เป็นมลภาวะอยู่แล้วมันก็เป็น
มลภาวะ แต่ต้องมีอาสาสมัครครูเกศคุณจะเป็นไหมอาสาสมัครไปรับความพิษไม่เอาหรอกไข่ฉันจะพังนะ
เออไม่อะไม่เอาอะเออใช่
คนไปรับอาสาสมัครเนี่ยไปรับสารก่ออนุมูลอิสระที่ชื่อว่า
เออ
BPA มาทางสิ่งแวดล้อม
อืม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็ให้ดื่มน้ำ wheatgrass อันนี้ค่ะวันละ100
ค่ะ
มิลลิลิตรนะคะ ติดต่อกัน 2 สัปดาห์เขาพบว่าปริมาณสาร
2 สัปดาห์
BPA ในปัสสาวะลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
โอ
ซึ่งมีแนวโน้มลดลงกับสัมพันธ์กับปริมาณและระยะเวลาที่เขาดื่ม
้
wheatgrass
อ๋อพูดง่ายๆว่าดื่มมากดื่มยาว
ดื่มยาว
อา
ก็ลด
ลดอนุมูลอิสระในร่างกายลง
อนุมูลอิสระ ในร่างกาย อันนี้คือประมาณนี้
นะคะ อะโอเค
โอเค
ประเด็นที่4แล้วไม่ใช่ไหมคะคุณก้อยอะ
ค่ะ
Wheatgrass มีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือช่วย detox
ดีท็อกซ์คำว่าดีท็อกซ์ในที่นี้ไม่ใช่ถ่ายท้องความหมายคือทำให้มันสะอาด
ไม่ใช่ถ่ายท้องอย่างเดียวเออ ถูกต้อง
แล้วเราจะเน้นไปในแง่ของระบบเลือด
ใช่ค่ะก็คือล้างสารพิษล้างพวกไขมันหรืออะไรต่างๆที่เราได้รับจากการกินจากมลภาวะต่างๆมากมายโอเคจากงานวิจัยฉบับนี้นะคะเขาบอกว่า
ภาวะเป็นพิษต่างๆโอเคค่ะ
detoxification is the best process for both men and women as a part of pre-pregnancy care as purifying internal organs of toxin and oxidative stress can strengthen the body นะคะเขาบอกว่า detoxification กระบวนการที่เราจะบำบัดหรือ detox ร่างกายเนี่ยมันมีความสำคัญมากทั้ง
โอเค ดีท็อกบำบัดค่ะ ผู้ชายและผู้หญิงที่วางแผนจะตั้งครรภ์
และผู้หญิง ตั้งครรภ์คือในช่วง pre pregnancy เห็นไหมคะ
เตรียมตัวกัน เตรียมตัว
ถูกต้องค่ะเพราะว่ามันจะไป
ค่ะ
purify internal organs นะคะก็คือไปช่วย
ช่วยปรับปรุงคุณภาพต่างๆกับ
purify อ่ะ ช่วยล้างสารพิษอ่ะอวัยวะภายในเห็นไหมคะก็คือ
อวัยวะภายใน
toxin อ่ะคือสารพิษออกไป
ค่ะสารพิษค่ะ
แล้วก็ยังช่วยลด oxidative stress ก็คือช่วยลด
อนุมูลอิสระที่จะเกิดขึ้นในร่างกายค่ะ
อนุมูลอิสระค่ะ แล้ว wheatgrass เนี่ยมันดียังไงในเรื่องของการ toxification นะคะ Drink wheatgrass juice daily before pregnancy clean the blood from many toxins อันนี้มีงานวิจัยนะคะที่ตีพิมพ์เมื่อปี
ค่ะ
2015 ก็บอกว่าดังนั้นการที่คุณดื่ม
ค่ะ
wheatgrass เนี่ยมันจะช่วย clean the blood from many toxins
ก็คือเขาบอกเลยว่าดื่มก่อน pregnancy
ใช่ถูกต้องค่ะ
จะช่วย ล้างระบบเลือด
ล้าง
แล้วก็เอาสารพิษต่างๆที่ตกค้างออกไป
นะคะ ใช่ค่ะ
ครูก้อยบอกเลยนิดนึงคนที่ทำเด็กหลอดแก้วสำคัญต้องกิน
อืม ค่ะ
เพราะคนที่ทำเด็กหลอดแก้วฮอร์โมนเป็นไงครูเกต
อืม ฮอร์โมนมันใช่ๆ
รับมาเยอะบางคนทำมาหลายรอบฉีดมาหลายรอบมีสารพิษฮอร์โมนตกค้างอยู่ในร่างกาย
อืม
จริงๆแล้ว wheatgrass ตัวนี้จะช่วยได้ดีมากๆเลยในการที่จะ
นี่แหละค่ะคือเขาเรียกว่าช่วยล้างเออนะคะ
ล้างดีท็อกซ์ทำให้เลือดเราสะอาดและพร้อมที่จะกระตุ้นครั้งใหม่
กระตุ้นครั้งใหม่
นะคะ
โอเค แล้วก็ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจาก
ค่ะ
The Mayo Clinic ก็คือคลินิกผู้มีบุตรยากเนี่ย report stated that 15% of couples are unable to have a child as one or both of them suffer from fertility problems.
อืม
Diet may also influence the quality of fertility status. In addition to supporting the health and increased body protection, wheatgrass may be potent to boost human fertility due to the getting adequate amounts of vitamin C according to the wheatgrass juice study นะคะ
อืม อืมโอเค
อันนี้ก็บอกว่าคู่สมรสอะประมาณ 15%อะมีบุตรยากนะคะที่มีบุตรยากเนี่ยเป็นเพราะว่ามันมีส่วนเกี่ยวพันกับเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
diet ก็คือเรื่องของอาหาร
อืมอาหารอืม
แล้วเขาบอกว่าเป็นเรื่องของอาหารเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมใช่ไหม
แต่สุขภาพโดยรวมแล้วก็ส่งผลให้มีลูกยากค่ะ
มีลูกยากแล้วเขาก็บอกว่า wheatgrass เนี่ยมันจะเข้าไปช่วยตรงนี้ตรงที่ว่าเมื่อคุณดื่มน้ำ
ค่ะ
wheatgrass เนี่ยนะคะคุณจะได้รับ
อืม
adequate vitamin C คือได้รับวิตามินซีที่เพียงพอนะคะใช่
ที่เพียงพอนะคะแล้วก็มันเป็นตัว antioxidant ทำให้เซลล์ต่างๆของคุณเนี่ยดีขึ้นค่ะ
ใช่มันก็จะ ดีขึ้นก็คือไปสร้าง immunity ไปสร้าง
อืม
สุขภาพโดยรวม
สุขภาพของภูมิคุ้มกัน
แล้วก็จะส่งเสริม fertility โดยรวมนั่นเองใช่ค่ะ
โดยรวมออกมาโอเคนี่คือข้อมูลที่มาจากคลินิกผู้มีบุตรยากนะคะ
ใช่ยังไม่หมดนะครูก้อยจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของไอ้วิตามินซีที่อยู่ใน
ค่ะ
wheatgrass เนี่ยเขาบอกว่าวิตามินซี declines the amount of abnormal sperm and raise testosterone in blood ด้วย
อื ม อ๋อคือในแง่ของฝ่ายชายค่ะวิตามินซีที่อยู่ใน wheatgrass เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม
ใช่ค่ะ ได้จาก wheatgrass เนี่ย มันจะช่วยเพิ่มเทสโทสเตอโรนนะคะแล้วก็มันลดค่ะ
เทสโทสเตอโรนค่ะ
มันเป็น decline
อืม
amount of abnormal sperm ก็คือ
อืมก็คือ ลดปริมาณสเปิร์มที่มีลักษณะผิดปกติ
ผิดปกติ abnormal ไหมคะนี่ก็คือ
อืมสรุปคือครูเกตกินทั้งหญิงทั้งชาย
กินทั้งหญิงทั้งชายไปเลยใช่กินทั้งหญิงทั้งชายไปเลยค่ะ
อืมโอเค ลองมาดูในแง่ของคลายความเป็นด่าง
อืม
อันนี้ก็สำคัญมากๆในเรื่องของ fertility เดี๋ยวขอ่หยิบยกความเป็นด่างมานิดนึง
ค่ะ ใช่ ใช
หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของอัลคาไลน์
อืม ความเป็นด่างคืออะไรคะครูก้อยได้ยินกรดด่าง
คือจริงๆอ่ะครูเกตเคยได้ยินใช่ไหมคะเรื่องของร่างกายที่มีความเป็นกรดมีเป็นด่างเขาถามนิดนึงครูเกตรู้ไหมว่าร่างกายที่สุขภาพดีอ่ะควรจะเป็นกรดหรือว่าควรจะเป็นด่าง
อืม อืม คิดง่ายๆเลยนะ
อืม
คิดว่าไม่ควรเป็นกรดอะไรอย่างนี้ก่อนคืออาจจะไม่เข้าใจความเป็นด่าง
อืม
คิดว่ามันไม่ควรเป็นกรด เพราะว่ากรดเนี่ยมันรู้สึกว่ามันกัดกร่อนใช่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 
กัดกินทำลายก็อาจจะเข้าใจอย่างนั้นได้คือจริงๆแล้วร่างกายที่มีฤทธิ์เป็นกรดเนี่ยจะเป็นร่างกายที่เจ็บป่วยง่ายส่งผลให้เป็นโรคต่างๆเบาหวานความดันหัวใจโรคเกี่ยวกับระบบเลือดต่างๆและส่งผลทำให้ท้องยากด้วยคราวนี้ร่างกายที่มีฤทธิ์เป็นด่างก็
เออ ถูกต้อง ค่ะ อืม อืม
ตรงข้ามกัน
อื
สุขภาพก็ดีภูมิคุ้มกันก็ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือมีลูกง่ายกว่า
ม ค่ะ ใช
นะเพ่ราะว่าในแง่ของความเป็นด่างหรือเขาเรียกว่าเป็นภาวะอัลคาไลน์เนี่ยนะคะมันจะส่งผลต่อภาวะเจริญพันธุ์อันนี้เดี๋ยวเราพูดกันในแง่ของมูกตกไข่ครูเกตคือบริเวณช่องคลอดผู้หญิงเนี่ยมันจะมีความเป็นกรดแต่ถ้าผู้หญิงที่บอกแล้วว่ากินอาหารที่มันมีฤทธิ์เป็นกรดอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าสร้างความเป็นกรดในร่างกายเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อื
พอมูกตกไข่ออกมาเป็นกรดสเปิร์มตายเรียบ
ตายเรียบเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนที่เราเข้าใจแหละ
สเปิร์มไม่ชอบกรด
จริงๆไม่มีอะไรชอบกรดมากกว่า เพราะมันฆ่าไงมันกรด
สเปิร์มแต่มัน sensitive มากมันชอบด่าง
เออมันกัดกร่อนอืม
คราวนี้ wheatgrass มันมีงานวิจัยไงคะว่ามันมีสภาวะเป็นด่าง
ค่ะฤทธิ์
มันจะช่วยทำให้จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มีตัวมันอาจจะไม่ได้มีฤทธิ์เป็นด่าง แต่มันช่วยให้ร่างกายมีสภาวะเป็นด่าง
ค่ะ
อันนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจเช่นเหมือนครูก้อยเคยยกตัวอย่างน้ำมะกรูด
เออ เออ ใช่อันเนี้ยบางคนงงมากครูก้อยอ่ะเหมือนครูเกตเข้าใจตอนแรกน้ำมะกรูดมันต้องเป็นกรดสิวิตามินซีความเปรี้ยวมันต้องเป็นกรดถูกไหมคะ
งงมาก เพราะมันเปรี้ยว ใช่ค่ะเขาวัด alkaline ash คืออาหารที่เป็นกรดหรือเป็นด่าง
อื ม
คือเมื่อมันเข้าไปในร่างกายเสร็จแล้วค่ะ
อืม ไม่ได้วัดตอนที่มันอยู่ตรงนี้เออเออ
ไม่ได้วัดตอนที่มันอยู่ตรงหน้าคุณ เหมือนกับที่เรากินน้ำมะกรูด มันมีฤทธิ์เป็นกรดมันเปรี้ยวก็จริงแต่พอมันเข้าไปในร่างกาย
ค่ะ ถูกต้อง
มันถูกร่างกายเผาผลาญระบบการทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไป เขาเรียกว่าเป็น alkaline ash
เออเห็นไหมคะ
มันจะมีฤทธิ์เป็นด่างค่ะ
นี่มันต้องรู้ให้ลึกแบบนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ wheatgrass มันก็มีฤทธิ์เป็นด่างเพราะฉะนั้นมันก็จะช่วยในเรื่องของเนี่ยการทำให้ระบบเจริญพันธุ์ของเราเนี่ยมีฤทธิ์เป็นด่าง
เป็นด่าง สภาวะร่างกาย อืม
และที่สำคัญเลือดที่เป็นด่างเมื่อไปเลี้ยงอวัยวะภายในตางๆเช่น
อื่ ม
รังไข่ก็มดลูกส่งผลให้รังไข่ผลิตไข่ที่มีคุณภาพโอเค
มดลูก คุณภาพนะคะสุดยอดเลย
นี่ครูก็จะพูดในแง่ของความเป็นกรดเป็นด่างครูเกตเชื่อไหมมันได้รับขนานนามว่าเป็นอะไรรู้ปะ
เป็นไรคะเนี่ย
ราชา
ราชาแห่งอะไรคะเนี่ย
แห่งพืชที่มีความเป็นด่าง
โอ้โหนะคะเป็นราชาแห่งพืชที่มีความเป็นด่างนะคะตัวนี้นอกจากแบบ
มีความเป็นด่าง โอเคเลย
เป็นด่างแล้วยังแบบ superfood ยังเสริม fertility สุดยอดเลยอ่ะอืม
superfood ต่อไปในเรื่องของความเป็นด่างเดี๋ยวมาดูในเรื่องของ B complex กันนิดนึงค่ะ
ค่ะ จากงานวิจัยนะคะบอกว่าน้ำ wheatgrass เนี่ยมีวิตามิน B รวมสูงมากนะคะก็มีทั้งวิตามิน B3 นะคะวิตามิน
ค่ะ
B2 วิตามิน B1
ค่ะ 1
วิตามิน B6 วิตามิน B9 วิตามิน B12 นะคะวิตามิน
6 วิตามิน B9 วิตามิน B12 ค่ะ
B9 เมื่อกี้ก็คืออะไรคุณก้อย
โฟลิก เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงที่ไฮไลท์ให้ดูนะคะว่า
อ่า ใช่ค่ะ
ไฮไลท์ให้ดูว่าวิตามิน
ว่ามีวิตามิน B อะไรบ้างนะคะ
อะไรบ้างแต่ละตัวมีปริมาณเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ Wheatgrass juice is considered to be rich source of B complex vitamins and had a necessary biocomponents that play a great role to protect the human body นะคะนี่คือความสำคัญของมันก็คือว่ามันเนี่ยเป็น great sources of vitamin B ก็คือเป็นแหล่งของวิตามิน B
มีชั้นดี
ชั้นดีมากเลย ซึ่งวิตามิน
ค่ะ
B ตัวเนี้ยมันช่วย protect ร่างกายของเรานั่นเอง คือมันช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ
คุ้มกันที่ดีโอเค ในแง่ของวิตามิน B
วิตามิน B นะคะ
ยังมีแง่อื่นๆอีกไหมครูเกต จริงๆมีเยอะมากแล้ว
ก็ ใช
ของผู้ชายก็เรียบร้อยแล้ว alkaline แล้ว
่ อืม
green blood เรียบร้อยแล้ว ดีท็อกซ์ระบบเลือดแล้ว โฟลิกแล้ว
อ่า
super antioxidant แล้ว alkaline แล้ว
โอ้โห
phenolic แล้วจบเยอะมาก จริงๆมีเยอะอีกแต่เวลาไม่พอ
มีอีก ไม่พอเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะไปนะคะอ่ะโอเคคราวนี้ต้องอยากทาน
<laughs> โอเค อยากทาน wheatgrass ปกติ ถ้าคนที่แบบว่าคั้นสดๆคั้นเองนี่ไม่น่าจะแนะนำนะคะ
อืม เออ
เพราะบางทีบริเวณยอดหญ้าค่ะ มีไข่พยาธิเอ่ยอะไรเอ่ยแล้ว
ใช่อาจจะมีเชื้อรามีอะไร
มีเชื้อราเชื้อโรคหรือว่าแบคทีเรียปรสิตพวกนี้นะคะ
อืม
คนเขาเลยนิยมกินเป็นผง
อืม
wheatgrass ที่สกัดมาเป็นผงค่ะ
สะดวกเนาะค่ะ
ตักชง กับน้ำดื่มหรือบางคนก็ดื่มใส่เข้าไปในเครื่องดื่มในน้ำผลไม้นะคะก็ดื่มได้เลยทั้งชายและหญิงนะคะแล้วก็มีงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลเขาบอกว่าไม่ส่งผลต่อสุขภาพหรือว่ามีอันตรายอะไรต่อร่างกายเพียงแค่ว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์อ่อนๆหรือว่าคุณแม่ให้นมหรือก็เด็กทารกอาจจะต้องพิจารณานิดนึงเพราะมันยังไม่มีงานวิจัยรายงานมาชัดเจนว่ามันจะส่งผลอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ อืม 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 อาใช
แค่นั้นเองนะคะเอาเป็นว่า
่
wheatgrass มีสรรพคุณอย่างนี้ก็อย่าลืมหา wheatgrass มาชงดื่มกันทั้งหญิงทั้งชายละกันโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก้อยและครูเกตต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันสัปดาห์หน้านะคะจะนำข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะมา
ค่ะ
research นะคะมาแปล paper ให้กับแม่ๆฟังแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปนี่
ดื่มครูเกต
ใช่
นี่
น้ำ wheatgrass
แต่ว่ามันไม่ได้เหม็นเขียวนะ
ใช่อันนี้ก็อร่อยเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ